สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาจ้าสาววาริน in Finland ค่ะมาทักทายเช่นเคยค่ะเพื่อนๆจ้าวันนี้สาวรินอยู่ในครัวจ้ะ หยุดงาน3วัน holiday 3วันจ้ะ วันหยุด3วันหาอะไรทำเพื่อนๆไม่ได้กินไส้กรอกนานเลยจ้ะไส้กรอกวันนี้สาวรินก็เลยว่าไปซื้อไส้ไปซื้ออุปกรณ์มาแล้วจ้ะวันนี้ก็เลยจะพาเฮ็ดไส้กรอกอีสานจ้ะไส้กรอกอีสาน by สาวรินนะจ๊ะเนาะเตรียมของไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวเราไป ดูวิธีทำ ไส้กรอกอีสาน by สาวรินนะจ๊ะไปดูกันเลยจ้ะ นี่จ้าส่วนผสมของเราทั้งหมดเนาะจ้ะ ไส้กรอกอีสานเนาะจ้ะเนาะ ก็จะมีไส้แหละจ้ะไส้หมูที่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะรากผักชีมี พริกไทยแล้วก็พริกไทยดำพริกไทยขาวเนาะแล้วก็เกลือผงรสดีหมูเนาะจ้ะน้ำตาลทราย ซอสปรุงรสฝาเขียวข้าวเหนียว ข้าวสวยก็ได้จ้ะบ่ต้องข้าวเหนียวแล้วก็หมูแล้วก็กระเทียมจ้ะ โอเคค่ะเพื่อนๆอันดับแรกเนาะจ้ะเราก็จะเอา อันนี้ก็คือไส้หมูเนาะจ้ะสาวรินซื้อมาตั้งแต่ไอ้ ร้านที่เขาขายไส้ขายพวกไอ้มักกะราพวกไส้กรอกเนาะจ้ะโดยตรงเนาะ ที่จริงเนี่ยเขาทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะเพื่อนๆเขาทำความสะอาดมาแล้วเรียบร้อยแต่ถ้าเราไม่มั่นใจเนาะเวลาเราซื้อมาเราก็สามารถที่จะเอามาล้างอีกรอบหนึ่งก็ได้จ้ะเพื่อความสบายใจของคนทำหรือว่าคนซื้อแล้วแต่เราเนาะตรงนี้เนาะ แต่ที่จริงอะเขาทำความสะอาดมาแล้วเรียบร้อยจ้ะเห็นบ่พี่น้องแต่ว่าสมมุติว่าถ้าเราบ่มั่นใจเราก็ สามารถเอาไส้เนาะจ้ะ มาลองน้ำให้น้ำมันผ่านไส้ล้างไปอีกรอบนึงเนาะจ้ะนี่จ้ะล้างแบบนี้ นี่เปิดน้ำไปเลยใส่ท่อน้ำไปเลยแล้วก็ให้น้ำมันไหลผ่านไส้ของเราไส้อ่อนของเราเนาะจ้ะนี่จ้ะ ก็ไล่น้ำให้มันผ่านไปสิจ้ะไล่น้ำทิ้งไปซื่อเนี่ยนะเพื่อน จะ1รอบ2รอบอันนี้ก็แล้วแต่เนาะจ้ะ นี่สาวรินก็ล้างได้รอบเดียวพอจ้ะเพราะว่ามันสะอาดแล้วนะจ้ะ นี่ต่อไปสาวรินก็จะขอจะคลุกเกลือเนาะจ้ะคลุกเกลือนิดหน่อยเพื่อว่าแบบว่าดับคาวนะเพื่อนๆไม่มีหยังหรอกจ้ะเพราะว่าเวลาเรายัดใส่เนาะจ้ะมันใส่เวลาเนาะกว่าจะยัดแล้วย่านใส่มันมีกลิ่นนะจ้ะสาวรินก็เลยโรยเกลือคลุกเกลือไปนิดนึง ต่อไปอันนี้สาวรินก็จะ อันนี้รากผักชีนี่สาวรินเอามาจากช่องฟรีซเด้อจ้ะ บ่ได้มีสดเลยจ้ะเนาะทุกอย่างแช่ฟรีซเบิดจ้ะนี่สาวรินก็จะมา โขลกให้ละเอียดนิดนึงเนาะ ผสมเกลือลงไปนิดนึงจ้ะเพื่อไม่ให้มันแบบกระเด็นแล้วก็ตำง่ายขึ้นเนาะ ที่จริงน่ะจะตำแบบพวกรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะจ๊ะอันนี้ก็ผสมไอ้พริกไทยดำลงไปนิดนึงเพราะว่ามันกระเด็นนะเพื่อนๆมันเป็นน้ำเนาะสาวลินก็ใส่เพื่อแบบว่าตำง่ายนะจ๊ะ ที่จริงเขาจะตำ รากผักชีกระเทียมพริกไทยพร้อมกันเลยก็ได้จ้ะแต่ว่าสาวลินแบบว่ามีแบบผงมาแล้วเนาะสาวลินก็เลยขอตำแยกก็คือตำ ตั้งแต่รากผักชีเนาะจ้ะเน้นๆรากผักชีให้มันละเอียดนี่เนาะจ้ะ ให้ละเอียดเรียบร้อยแล้ว พักไว้ก่อนแล้วก็มาผสมกันเลยจ้ะ เนื้อหมูนี่สาวลินเอาเนื้อหมูติดมันเนาะจ้ะ เนื้อหมูที่ติดมันบดเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็โอ้โหเพื่อนๆเบ็ดเสร็จแล้วซ้ำไปสาวลินน่ะเฮ็ดไปประมาณ4กิโลเลยจ้ะเพื่อนๆจ้าบ่แม่นธรรมดาเด้ ทั้งเนื้อทั้งข้าวทั้งหยังรวมกันแล้ว4กิโลจ้ะอันนี้ก็กระเทียมเลยจ้ะ สาวลินก็ใส่กระเทียมเลยจ้ะสาวลินมักกินกระเทียมเนาะ <laughs> กระเทียมนี่ก็เยอะหน่อยเนาะ กระเทียมสับกระเทียมตำแล้วแต่เราจะเอาสะดวกสาวลินก็เอาไปบดเลยจ้ะอันนี้ก็คือน้ำตาลทรายเนาะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปแล้วก็ผงปรุงรสหมู รสดีหมูเลยจ้ะนี่ประมาณ2ช้อนโต๊ะใหญ่ๆเลยจ้ะเขาก็จะเบิ่งปริมาณหมูของเราเลยจ้ะเขามันหลายมันน้อยเขาก็กะเอานะจ้ะเนี่ยโรยเกลือไปนิดนึงเนาะ ไม่ต้องเยอะมากมาย สูตรทุกอย่างกะเอาเลยจ้ะเนาะอันนี้ก็ซอสปรุงรสฝาเขียวจ้ะเพิ่มความหอมเนาะ นี่ก็เหยาะๆลงไปปรุงรสตามชอบเลยจ้ะ โอเคเสร็จแล้วแล้วก็นี่จ้ะ เพิ่มความหอมไปอีกก็คือพริกไทยขาวแล้วก็พริกไทยดำจ้ะเราลิ้นใส่ทั้งสองเลยจ้ะ ไทยดำพริกไทยขาว แล้วก็อะไรอีก เอาสาวลินว่าลืมหยังสักอย่างอ๋อนั่นเห็นบ่ <laughs> นี่ไง ลืมไอ้นี่ นี่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยรากผักชี รากผักชีของเราตำ ใส่เข้าไปจะเพิ่มความหอมจ้ะเพื่อนๆนี่ แล้วเราก็ขยำจ้ะขยำให้มันเข้ากันก่อนข้าวเราค่อยใส่ทีหลังเนาะเพื่อนๆเนาะขยำเครื่องปรุงให้มันเข้ากันก่อน ข้าวสวยหรือข้าวอันนี้เราค่อยใส่ทีหลังข้าวเหนียวเนาะแล้วแต่ ขยำจนเข้ากันดีเนาะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็ตามด้วย อันนี้สาวลินใส่ข้าวสวยด้วยจ้ะข้าวสวยหุงสุกแล้วแล้วก็นี่จ้ะประมาณถ้วยใหญ่ๆเลยจ้ะเพราะว่า เนื้อหมูสาวลินหลายเนาะจ้ะเราก็ต้องเบิ่งปริมาณเวลาเราใส่ เฮ็ดอันนี้เนาะจ้ะเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดหยังก็สร้างเนาะจ้ะเนาะ นี่เราก็ต้องเบิ่งปริมาณเนาะจ้ะบ่แม่นหมูน้อยๆใส่ข้าวเป็นกิโล2กิโลบ่แม่นเด้จ้ะเราก็ต้องเบิ่งปริมาณหมูเราส่ำใดเราก็กะเอาเนาะจ้ะว่าควรจะใส่ ข้าวส่ำใดเนาะจ้ะเนาะและอีกอย่างเราทำกินเองเพื่อนๆเอาที่เราสบายใจแล้วกัน <laughs> บางคนไม่อยากใส่ข้าวเยอะใส่นิดเดียวก็ได้จ้ะเราทำกินเองจ้ะโฮมเมดจ้ะ นี่ขยำให้จนเข้ากันดีแล้วจ้ะเนาะนี่มันก็จะประมาณนี้แล้วจ้ะเสร็จแล้วอันนี้ก็คือ ขยำเข้ากันดีเรียบร้อยแล้ว ปรุงรสตามที่เราชอบเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปเตรียม ยัดไส้กันเลยจ้ะ นี่อุปกรณ์สาวรินเนาะจ้ะเนาะก็จะมีกรรไกรไส้หมูกับแล้วก็กลวยนี่เอาไว้ยัดไส้โดยตรงแล้วก็จะมี ไม้จิ้มฟันด้วยนะเพื่อนๆถุงมือนี่สาวรินใส่ถุงเดียวเนาะจ้ะใส่ข้างเดียวเพราะว่ามันจะอันนี้ยากมากเลยเพื่อนๆหมายถึงว่าเวลาเรา จับกลวยยัดไส้ ข้างหนึ่งขอไม่ใส่ข้างหนึ่งใส่ข้างที่ใส่ก็คือข้างที่จะเอา จับหมูแล้วก็ยัดใส่กลวยเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเราต้อง ใส่แรงดันเนาะจ้ะ แรงดันไอ้นิ้วโป้งเรานะจ๊ะเพื่อจะยัดใส่ลงไปขอใส่ฝั่งหนึ่งและอย่างอีกฝั่งหนึ่งที่บ่ใส่ก็เพราะว่าเนี่ยจ้ะ เวลาสาวรินอันรูดใส่นะจ๊ะมันจะรูดง่ายกว่ากันนะจ๊ะ นี่มือแบบที่ไม่ใส่ถุงมือเวลาเราจับไส้ใส่กลวยเรามันจะง่ายนะเพื่อนๆนี่จ้ะยัดเข้าไปเลยใส่ในกลวยดันเข้าไปพอประมาณหนึ่งก่อนเนาะ ใส่พอประมาณหนึ่งก่อนแล้วก็เราก็ถ้ามันยาวไปเราจะต้องตัดออกก่อนนะเพื่อนๆแล้วค่อยทำทีละน้อยเนาะโอเคประมาณนี้ก่อน นี่ ต่อไปแล้วก็เตรียมยัดเลยจ้ะ นี่ ดึงออกมานิดนึงนะจ๊ะดึงหางออกมานิดนึงเพื่อแบบว่าเวลาเขาดันลงไปมันจีบออันนี้นะจ๊ะมันจะพอดีนะ นี่เห็นบอกสาวรินจะใส่ไอ้ถุงมือ ฝั่งที่เราใส่ถุงมือสาวรินจะ ใช้ยัดใส่เนาะเพื่อนนะนี่อีกฝั่งหนึ่งเอาไว้จับกลวยแล้วก็จับใส่หน่อยแต่มันจะถนัดมากกว่ากันเนาะ นี่แล้วก็ฝั่งที่ใส่ถุงมือแล้วก็ยัดลงไปจ้ะเน้นนิ้วโป้งเลยนิ้วโป้งเรา งานนี้งานหนักจ้ะเพื่อนๆ <laughs> สาวรินกว่าสิยัดแล้วจะ4 ชั่วโมง เอ้ยไม่ใช่4 กิโลกว่านี่ก็คือแบบว่า ตีไปจักชั่วโมงแล้วพี่น้อง2 ชั่วโมงกว่านะเพื่อนๆ <laughs> 2 ถึง 3 ชั่วโมงแล้วแต่ว่าเราจะยัดเร็วยัดช้าเนาะ นี่งานนี้งานหนักนิ้วโป้งกว่าจะเสร็จเพื่อนๆจ้านิ้วโป้งบวม <laughs> โฮมเมดเพื่อนๆมันก็สิยากจังซี่เลยจ้ะ ใส่เวลานิดนึง เดี๋ยวเจ้านี่ก็ใส่นิ้วโป้งดันเข้าไปจ้ะดันเนื้อหมูของเรา ดันเข้าไปในใส่ดันไปเรื่อยๆยัดไป นี่จ้ะ ต้องใส่แรงมันก็เลยต้องใส่ถุงมือนะจ๊ะมันจะยัดหมูง่ายเนาะ นี่ไล่ลงไป เวลาเขายัดแล้วเขาก็ไล่หมูลงไปตามอันนี้ ใส่เข้าแล้วก็ มัดไป
Non plus là.
มัดปลายอันนี้จักหน่อย แล้วก็เอาไม้จิ้มฟันเนาะจ้ะทิ่มไล่ลมจักหน่อยเนาะนี่มันจังสิเฮ็ดง่ายเนาะจ้ะ นี่ก็ไล่ลมแบบนี้แล้วก็ไล่ให้หมูมันเท่าๆกันเนาะจ้ะสาวรินยัดแล้วประมาณนี้ก็จะ เอามือดึงไล่ความแบบพอดีเนาะจ้ะไล่ให้มันพอดีบอนใดที่มันแบบว่าใหญ่บอนใดที่มันน้อยเราก็ไล่ให้มันเท่าๆกันเนาะ นี่จ้ะ เสร็จแล้วประมาณนี้สาวรินก็จะมา หมุนคอเนาะจ้ะ <laughs> บางคนมีเสือกเนาะจ้ะก็เอาเสือกมามัดเนาะแต่ว่าสาวลินบ่ได้มีเสือกเนาะจ้ะบ่ได้ซื้อไว้นะบัดซะ <laughs> บ่ได้ซื้อไว้บ่ได้เตรียมนั่นเตรียมนี่แต่บ่ได้เตรียมเสือกจ้ะเพราะว่าคิดว่าคือสิเนี่ยจ้ะ หมุนเอาจากที่เคยๆเฮ็ดทุกครั้งเนาะสาวลินจะหมุนเป็นคอเอามันง่ายนะจ้ะ นี่ กะปริมาณให้เท่ากันบ้างบ่เท่ากันบ้างบ่เป็นหยังจ้ะโฮมเมดจ้ะ <laughs> นี่จ้ะ ใช้แบบหมุนเอาแล้วให้มันเป็นข้อเอาเนาะจ้ะเนาะ นี่ อยากได้ข้อใหญ่ข้อน้อยก็หมุนเอาจ้ะนี่ได้ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะสาวลินก็จะเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ นี่จ้ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ3ถาด 3ถาดเลยข้อแบบแน่นๆเลยจ้ะ ยัดแน่นๆเลยเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็ประมาณนี้หน้าตาเดี๋ยวสาวลินจะเอาไปผึ่งเนาะจ้ะเอาไปผึ่งในห้องอุ่นเนาะ เอาไปผึ่งในห้องอุ่นของเรา เอาไปผึ่งไว้ก่อนแล้วเราก็ เอามาทอดกิน 2-3 วันเนาะจ้ะกำลังพอดีเนาะถ้าชอบเปรี้ยวเนาะ นี่สาวลินจะเอามาทอด1วันผ่านไปแล้วนะเพื่อนๆสาวลินจะเอามาทอดนะจ๊ะ1คืนผ่านไปเอามาทอดชิมดูว่ามันเป็นยังไงแต่ พูดถึงว่าสำหรับคนที่ชอบเปรี้ยวเนาะก็ต้อง 2-3 วันเลยจะเปรี้ยว อันนี้1คืนผ่านไปสาวลินเอามาทอดชิมดูนะเพื่อนๆ ถ้าคนบ่มักเปรี้ยวจะ หมายถึงว่าคืนเดียวพอดีเลยจ้ะเพื่อนๆอร่อยพอดีแต่ถ้าคนชอบเปรี้ยวก็ 2-3 วันจ้ะ นี่จ้าทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆหอมชิมแล้วเพื่อนๆเมื่อกี้อร่อยมากจ้ะ อร่อยมากเพื่อนๆ confirm <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆคลิปนี้ไปแล้วจ้ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมคลิปสาวรินนะคะเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะบ๊ายบายจ้า